สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกรับชมกันนะครับ เหมือนเดิมครับพี่ๆ วันนี้ก็ อี พี ที่ เก้าสิบห้า นะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไอ ดี ไลน์ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับ พี่ๆสามารถสแกนนำโทรศัพท์มาส่องที่ คิว อาร์ Code นี้เพื่อเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่ นะครับส่องที่ คิว อาร์ Code ก็ไลน์ก็จะขึ้นเลยนะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนกันนะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันหลากหลายรายการเลยครับพี่ๆนะครับ มานะครับ เริ่มต้นที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะกันนะครับ วันนี้ <coughs> รายการที่หนึ่งนะครับ จัดโปรไว้ให้ประมาณสี่ อ่า ประมาณ สามสี่ รายการเนาะ นี่ครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เก่าๆเลยครับพี่ๆ นี่ สวยงามมากๆครับ องค์นี้สมเด็จนะครับ รายการที่หนึ่งนะ องค์นี้ผมดูเป็น เป็นวัดเกตชโยนะครับ องค์นี้ดูเป็นวัดเกตชโยนะครับพี่ๆ ถ้ารายการละหนึ่งร้อยขอค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับพี่ๆเนาะ นี่ครับ ลองดูนะครับพี่ๆ นี่ครับ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจลองดูนะ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับ องค์นี้หนึ่งร้อยบาท นะครับพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองจะเป็นองค์นี้ละกันนะครับพี่ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆ อันนี้จะเป็นปู่สุข เอาของขอไหมผมไม่แน่ใจนะ ผมจัดไว้รายการต้นนะ รายการต้นๆก็เอาแค่เอ่อรายการละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ๆ หลังมีรอยเหมือนคล้ายๆรอยยันนะ รอยยันจากแม่พิมพ์นะครับ วันนี้เอาหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามจะเป็นเหรียญนี้แล้วกันครับ นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกะพร้อมนะครับพี่ๆ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาท รายการที่สามนะครับ รายการที่สาม เหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่วัดบางกะพร้อม อันนี้จัดโปรไว้ให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ รายการที่สาม ต่อไปนะครับ รายการที่สี่นะครับพี่ๆ รายการที่สี่ จะเป็นอันนี้ละกันนะครับ รายการที่สี่ที่จัดไว้ให้นะครับนี่ อันนี้จะเป็น เหรียญขี่แพะนะครับ เหรียญหล่อขี่แพะ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะ รายการที่สี่นี่ครับ อันนี้จัดไว้ให้หนึ่งร้อยบาทครับพี่ๆ รายการที่สี่ นี่ครับ เหรียญขี่แพะนะครับ นี่เก่าๆดีนะ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้า รายการที่ห้าจัดโปรไว้ให้น่าจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ วันนี้เป็นพระเนื้อชินนะครับพี่เก่าๆดี อันนี้ไม่ทราบที่นะแต่เก่าเดี๋ยวพี่ๆ อันนี้เอาหนึ่งร้อยบาทพี่ๆหนึ่งถึงห้านะจัดไว้ให้บางวันมีสามรายการวันสี่รายการนะครับ ช่วงต้นๆนะครับพี่ๆอ่ะลองดูแล้วกันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนะ รายการละหนึ่งร้อยบาทบวกค่าจัดส่งห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่หกนะครับรายการรายการที่หกปกติทั่วไปเลยนะครับไม่มีค่าจัดส่งนะนะครับรายการที่หกนะครับรายการที่หกจะเป็นอ่า พระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอองค์นี้สวยงามมากๆครับนี่ นี่แร่มะขามเปียกเพียบเลยพี่ๆองค์นี้มีแร่มะขามเปียกเพียบเลย พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับองค์นี้ นี่ครับมีว่านมะขามเปียกนะสวยงามมากๆครับ นี่ครับซุ้มเป็นกอไก่เลยนะองค์นี้ซุ้มเป็นกอไก่เลยนะครับ ซุ้มเป็นกอไก่เลยกระนงกระหนกชัดมากตลับปิดหลังนะครับ องค์นี้เอา นะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นพระซุ้มกอ ตลับปิดหลังรายการที่หกนะครับนี่ นี่ครับสวยงามเนื้อ ล่องไหลลึกนะครับล่องไหลลึกสวยงามมากๆครับองค์นี้สี่ร้อยบาท รายการที่หกนะครับต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดจะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ฟอร์มสุดสวยมากๆครับพี่ๆขอโทษนะครับเป็นพิมพ์พิตานะครับพี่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 ดูเนื้อนะครับองค์นี้ นี่ครับ โอ้โห เม็ดเดือดข้าวขี้เบ้านะครับ เม็ดเดือดข้าวขี้เบ้า องค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ๆเป็นพิมพ์พิตานะครับ นี่ครับ นี่ครับไข่ใยตะกั่วนะครับพี่ๆสวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์พิตานี่พี่ดูเนื้อนะครับเนื้อทองเหลืองเก่านะครับแบบนี้เลยพี่ๆโอ้โห องค์นี้ใบหน้าใบตาสวยมากๆครับ นี่ครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับใต้ฐานเป็นเบาะหล่อแบบเบ้ากระดกนะครับหล่อแบบเบ้ากระดกนะนี่จะเป็นแบบเบ้ากระดกเลยพี่ๆนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเอาเจ็ดร้อยบาทครับองค์นี้ ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างสวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้นะองค์นี้ไม่แน่ใจสามชายหรือสี่ชายนะพี่ๆนี่ครับลองดูนะ นี่ครับฟอร์มเต็มตลับจิวเวลรี่นะครับตลับเป็นจิวเวลรี่ตลับชุบทองนะครับ และข้างในเป็นเลี่ยมกันน้ำสวยงามมากๆครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับพี่ๆรายการที่แปดจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่แปดจะเป็นพระหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่ A นะเตารีด A นะครับพี่ๆไม่ใช่ นี่ หลวงปู่ทวดเตารีดเอปีศูนย์ห้าพระนิรันตรายนะครับพี่ พระนิรันตรายนะครับ สวยงามมากๆองค์นี้ รายการที่แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปด องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆพระหลวงปู่ทวด เป็นเตารีดนะครับ นี่ครับ รอยตัดนะ ตัดเก็บแต่งคราบขี้เบ้า ยังอยู่เลยครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจสนใจยังไงก็ทักหรือโทรกันมาได้นะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าขอนำเสนอเป็นพระ สมเด็จนะครับวัดระฆังนะองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับ นี่ครับทรงโค้งตัดชิดนะครับนี่ด้านนี้ตัดชิดชิดด้านนี้นะ ฟอร์มวัดระฆังเลยครับพี่ๆองค์นี้ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับ นี่ครับมวลสารต่างๆนะครับ นี่ครับเพียบเลยพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่เก้า รายการที่เก้านะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ สวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับ รายการที่เก้านะครับสมเด็จวัดระฆัง นี่ครับองค์นี้สวยฟอร์มสวยนะครับมวลสารเพียบนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ฟอร์มสุดสวยจริงครับรายการที่เก้านะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระรอดนะครับพระรอดเนื้อดินนะครับองค์นี้ พระรอดมหาวันนะครับ พระรอดมหาวันองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆพระบกตลับราคาเบามากเลยครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับ พระรอดนะครับ นี่ครับ พระรอดมหาวัน นี่ครับองค์นี้ฟอร์มสวยนะครับ นั่งได้ทรงสวยงามมากๆครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พระรอดมหาวันนะครับองค์นี้ รายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ด จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆสิบเอ็ดจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ผมก็ดูเป็นวัดระฆังนะแต่องค์นี้ก็ฟอร์มแบบฟอร์มค่อนข้างได้เก่านะได้เก่าดีครับองค์นี้ อู้ตลับ เก่าบึกบักมากครับพี่ๆนี่ครับเนื้อร่องไหลลึกนะครับแต่เห็นมวลสารอยู่เป็นเม็ดๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ สมเด็จนะครับองค์นี้ นี่ครับ ซุ้มตัดชัดด้านหนึ่งนะครับพี่ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาท รายการที่สิบเอ็ด นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆ สวยงามมากๆครับองค์นี้ นี่ครับ เนื้อได้หนึบหนับลึกๆเลยพี่ ล่อง ล่องไหลลึกนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆ เอาสี่ร้อยบาทครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสอง สิบสองเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ สิบสองเป็นหลวงพ่อตาบนะครับ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ พี่ๆ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ องค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยครับ เป็นพ่อตาบนะครับ วัดมะขามเรียงพี่ๆ สิบสอง นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ เลี่ยมแบบนี้ โอ้โห แต่พระแม่ไม่ได้ใช้เลยพี่ สวยคมตาลึกมากๆครับ นี่ครับพี่ เม็ดตานะ โอ้โห กลมเลยพี่ๆ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้นะ หลวงพ่อตราบวัดมะขามเรียงนะครับพี่ๆ นี่ครับ ฟอร์มถือว่าสวยมากครับ รายการที่สิบสองครับพี่ๆ รายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ รายการที่สิบสาม จะเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นสองสี่แปดสองนะพี่ๆ ได้ฟอร์มในในนี้มาเลยพี่ๆนี่ครับ สองสี่แปดสองแต่แกะไม่ออกเลยนะพี่ๆ นี่ครับ เป็นพ่อเดิมนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเดิมนะครับ เอาสี่ร้อยบาท นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่จะเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์นี้ลงยาเสมา เอ่อ ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้า รอบอ นะครับ ศูนย์เก้า เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆ หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธร เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆ นี่ครับ ปีศูนย์เก้านะครับ ปีศูนย์เก้า นี่ครับ เอาสามร้อยบาท รายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้า จะเป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับ วันนี้ได้บ้านๆมาเลยครับพี่ๆ กระไหลทองแห้งๆนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เหรียญเป็นเหรียญลักษณะเป็นเหรียญเสมาเล็กๆนะครับ เหรียญแจกทานนะครับพี่ เหรียญกระไหลทองนะครับ อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อผงวัดช่องแคนะครับเหรียญเล็กๆนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองแห้งมากครับองค์นี้ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไป รายการที่ สิบหกนะครับรายการที่สิบหก จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รายการที่สิบหก จะเป็นปู่ทวดว่านนะครับปู่ทวดว่านเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยครับไข่ขึ้นเพียบเลยพี่ๆ ปู่ทวดว่านนะครับ นี่ครับ มี เนี่ยครับไข่ขึ้นใต้ฐานจะมีรูนะครับมีรูแบบนี้ นี่ครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆปู่ทวดว่าน ปีเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาท นี่ครับสวยงามมากๆครับองค์นี้ปู่ทวดว่านนะครับหนานะครับพี่ๆพระหนาลึก ด้านหลังนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับพี่ๆต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดจะเป็น เหรียญนะครับพี่อันนี้แล้วกันนะครับสิบแปดขออนุญาตนำเสนอเหรียญพ่อเดิมนะครับพี่ นี่ครับ นี่ออกเป็นเงินเงินเลยนะ ออกเป็นเงินเงินเลยครับพี่ห่วงเชื่อม นี่ครับออกเป็นเงินเงินเลยครับพี่พี่ สวยงามมากๆครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองออกเป็นเงินเงินเลยครับพี่พี่ อันนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้เอาห้าร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มข้างกระบอกนะเรียบๆเลยครับพี่พี่ เอาห้าร้อยบาท นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ สิบแปดจะเป็นเอ่อพระครูประสงค์สารการนะครับองค์นี้อันนี้ผมไม่ทราบที่นะจังหวัดอะไร เหรียญกระไหลทองสวยมากครับพี่พี่ สิบแปดนะครับ สิบแปดเป็นพระครูประสงค์นะครับพระครูประสงค์ เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้นะ พระครูประสงค์สารการนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทพี่พี่ สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้าจะเป็น พระหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตลับทองนะเอานี่เป็นตลับชุบทองนะครับตลับเงินชุบทองนะ สวยงามมากๆครับพี่ๆสิบเก้านะครับสิบเก้าจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพี่คาบขี้เบ้านะครับ คาบขี้เบ้านะครับโอ้โหองค์นี้ฟอร์มเต็มมากๆครับ สวยงามมากๆองค์นี้พี่ๆอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่ๆเป็นพิมพ์นิยมนะ สวยงามมากๆครับ รายการที่สิบเก้านะครับองค์นี้ แต่พอตลับทำน่าจะเกินนะครับแต่ว่าเนื้อ โลหะนะครับพี่ๆนี่ครับ หล่อได้พิมพ์ทรงนะครับทรงโบราณนะครับนี่ ศิลปะสวยงามมากๆครับ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทครับรายการสิบเก้า รายการที่ ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นเอ่อเหรียญออกคล้ายๆเป็นเป็นเนื้อเงินป่ะผมไม่แน่ใจนะเป็นปุกกลั่นนะครับพี่ๆปุกกลั่นเอาเป็นเนื้อเงินเงินเลยเอาสี่ร้อยบาทครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะครับเอาสี่ร้อยบาทเป็นปุกกลั่น วัดพญาตนะครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ผมได้เหรียญเก่ามาได้ได้เหมามานะพ่อเจียมนะแต่ว่า ตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นนะเพราะว่าเหรียญเหรียญแต่ว่าจะเก็บไว้มันสภาพมันใช้เยอะนะจังหวัดสุรินทร์นะพี่ จังหวัดสุรินทร์นะเหรียญหลวงพ่อเจียมนะครับพ่อเจียม เนี่ยครับเหรียญสภาพใช้พอสมควรอันนี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับแต่ว่าได้บ้านๆมาเลยนะเอาหกร้อยบาทครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อเจียมนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับไอ้รายการที่ยี่สิบสองขออภัยครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสอง นะครับรายการที่ยี่สิบสองจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆยี่สิบสองจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นห้วยเขนนะห้วยเขนหน้าหนู ห้วยเขนหน้าหนูแต่ออกเนื้อเป็นสาเงินพี่ๆออกเนื้อเป็นสาเงินแก่เงินนะ เป็นห้วยเขนนะครับองค์นี้จะเป็นห้วยเขนหน้าหนู องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับเป็นพ่อเขียนนะ พ่อเอ้ยพ่อเงินครับพี่พ่อเงินนะครับห้วยเขนนะหน้าหนู องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามยี่สิบสามจะเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับพี่องค์นี้ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกในงานฉลองมณฑปนะครับพี่ เหรียญที่ระลึกในการฉลองมณฑปนะครับ อายุแปดสิบแปดปีนะครับพี่ๆ พ่อพรหมนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ ผิวไฟขึ้นเพียบเลยนะครับ นี่ครับ พ่อพรหม น่าจะปีสิบกว่านะผมไม่แน่ใจปีอะไรนะ นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไป รายการที่ ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่จะเป็นปู่ทวดว่านนะครับ ปู่ทวดว่านปีเก้าเจ็ดนะครับองค์นี้ เรียมแปะตังมาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ ทวดว่านปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่ครับคราบไข่ขึ้นเพียบเลยพี่องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้เอาสามร้อยบาท เลี่ยมแปะตังมา <coughs> เลี่ยมแปะตังมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับรายการยี่สิบสี่ ต่อไปรายการยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าจะเป็นพระปิดตานะครับพี่พี่พร้อมตลับหนึ่งใบอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะ เนี่ยครับน่าจะทางสายปู่เอี่ยมหรือเปล่ายันน่องหรือเปล่านะครับพี่พี่เอาหกร้อยบาทแล้วกันครับ ปิดตา นะครับ ยันน่องนะครับ น่าจะเป็นปู่เอี่ยมนะครับพี่ออกเป็นเนื้อคล้ายๆเป็นเนื้อสำริดเลยนะ เนี่ยครับเอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ เอาหกร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดสุทัศน์นะครับ หล่อท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับตรงนี้ รายการที่ยี่สิบหก หล่อยักษ์ยืนนะครับพี่พี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ หล่อยักษ์ยืนท้าวเวสนะครับเอาสามร้อยบาท นี่ครับ เก่าๆดิองค์นี้ รายการต่อไปนะครับจะเป็น อันนี้ไฮไลท์เลย รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้จะเป็นพระจอบเล็กพ่อเงินนะครับ พระจอบเล็กพ่อเงินบางคลานนะครับพี่ๆวันนี้สภาพหย่อน สวยมีใช้มาพอสมควรนะครับ นี่ นี่ครับ จอบเล็กเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆอันนี้นะหย่อนสวยนิดนึงนะครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กนะครับเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบแปด จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่ เมื่อวานจะขึ้นให้พี่พี่ลูกค้าดูนะครับ ยี่สิบแปด เอ่อ พระครูวิบูลย์นะครับ เหรียญปลอดภัยนะครับพี่พี่ เหรียญปลอดภัยนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ พระครูวิบูลย์ นะครับ เหรียญปลอดภัยเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่ นี่ครับ เหรียญเอาเป็นเนื้ออัลปาก้านะ เนื้ออัลปาก้า เหรียญปลอดภัยเอาสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่รายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับ หลวงพ่อโอภาสี เป็นเหรียญอาสมนะ เป็นเหรียญอาสมแบบนี้ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ เอาสามร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญแบบนี้เลยพี่พี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินนะ นี่ครับ เป็นแก่เงินเงินนะ ตรงนี้เอาสามร้อยบาทครับ และรายการที่สามสิบ รายการสุดท้ายนะครับ วันนี้ของวันนี้นะครับพี่พี่ก็จะเป็นพระหลวงพ่อเงิน อันนี้จะเป็นแก่ขันลงหินนะพี่ อันนี้จะเป็นแก่ขันลงหิน นี่ครับ โอ้โห องค์นี้ถือว่า สวยมากๆครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นแก่ขันลงหิน องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่สามสิบนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆครับ องค์นี้แบบ หล่อพิมพ์เนี่ยครับ คือเนื้อเขาจะไม่ผสมผสานกันเหมือนแบบถ้า หนักไปทางทองเหลืองอะไรเงี้ยก็จะอ่อนนิ่มแล้วก็สามารถนั่นได้ง่าย อันนี้ก็ เนี่ยครับ อาจจะไม่ผสมผสานกันเท่าไหร่นะครับนี่ เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ หลวงพ่อเงินนะครับ สุดท้ายนะครับนอสามสิบนะครับ ลองดูนะสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะ อี พี หน้า อี พี ที่เก้าสิบหกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ